ถ้าคุณหยุดทำรายได้ก็หยุดด้วย แต่อาชีพนี้ช่วยให้คุณมีเงิน แม้คุณไม่ได้ลงมือเองทุกวันนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยากจะพูดกับเจ้าของธุรกิจรายย่อย พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ร้านกาแฟ ร้านอาหาร ร้านเสริมสวย ช่าง ขับเล็บ หรืออาชีพอิสระทุกแบบนะครับ ผมขอถามตรงๆเลยครับว่า ถ้าวันนี้คุณล้มป่วย หยุดทำงานสักหนึ่งเดือน รายได้ของคุณจะเป็นยังไงครับ ถ้าคำตอบก็คือ รายได้หยุดทันที คลิปนี้อาจเป็นสิ่งที่คุณกำลังตามหาโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับ คนที่ทำธุรกิจเองคือคนที่เหนื่อยมากที่สุดครับ แต่บางทีก็ยังไม่มั่นคงที่สุด ต้องทำทุกอย่างเอง สต็อกเอง ขายเอง ตอบแชทเอง ส่งของเอง หรือบางครั้ง คนเปิดร้านก็ตื่นก่อนใคร เข้านอนทีหลังทุกคน แต่สุดท้ายเงินในบัญชีก็ไม่ค่อยเหลือ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะถ้าเราหยุดทำรายได้ก็หยุดด้วย ไม่มีเงินเดือน ไม่มีสวัสดิการ ไม่มีประกัน ไม่มีสำรอง และที่น่าเศร้ากว่านั้นก็คือ เราไม่มีเวลาให้คนที่เรารักเลยล่ะครับ วันนี้ผมไม่ได้ชวนคุณเลิกทำธุรกิจนะครับ แต่ผมอยากชวนคุณคิดว่า ธุรกิจเล็กของคุณมีแผนสำรองไว้หรือยัง และครอบครัวของคุณมีเงินสำรอง ถ้าวันหนึ่งคุณทำงานไม่ได้ หรือจากไปหรือยัง มีอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ที่คุณอาจไม่เคยนึกถึง แต่จริงๆแล้วมันเหมาะกับเจ้าของธุรกิจรายย่อยมาก อาชีพนี้ก็คือที่ปรึกษาการเงินและประกันชีวิต หรือที่เรียกสั้นๆว่า เอช เอ นะครับ คนที่ทำธุรกิจรายย่อยมีสิ่งหนึ่งที่คนทั่วไปไม่มี คุณรู้จักการขาย คุณรู้จักการสื่อสาร คุณเข้าใจชีวิตของลูกค้า และคุณรู้จักความไม่แน่นอนของรายได้ดีมากๆนะครับ อาชีพ เอช เอ ไม่ได้ชวนคุณให้มาวิ่งขายประกัน แบบที่หลายคนเข้าใจผิด แต่มันคืออาชีพที่ช่วยคนเห็นคุณค่าของการวางแผนชีวิต คุณไม่ได้แค่ขาย แต่คุณช่วยคน และในขณะเดียวกัน คุณก็ช่วยเหลือตัวเองด้วยรายได้เพิ่ม ได้ความมั่นคง และที่สำคัญได้สร้างรายได้แบบต่อเนื่อง แม้วันหนึ่งจะไม่ได้ทำเองก็ตาม คุณสามารถเริ่มต้นแบบพาร์ทไทม์ ทำควบคู่กับร้านของคุณก็ได้ ไม่กระทบกับงานหลัก มีระบบฝึกสอน มีพี่เลี้ยง มีทีมช่วย ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องยิงแอด ขอแค่คุณเปิดใจและตั้งใจเริ่มจริงจัง ลองจินตนาการดูนะครับ หากอีกหนึ่งปีหลังจากนี้ คุณมีรายได้จากธุรกิจหลัก รายได้จากการวางแผนประกัน คุณมีเงินเก็บ คุณมีเงินสำรอง คุณมีเวลากลับบ้านเร็ว คุณได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้น ชีวิตแบบนั้นมันดีกว่าที่เป็นอยู่ไหมครับ อาชีพนี้ไม่ใช่แค่ขายของ แต่มันคือการสร้างชีวิตใหม่ให้คุณและครอบครัวของคุณ ถ้าวันนี้คุณเริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยแต่เงินไม่พอ อยากมีรายได้เพิ่ม อยากมีเวลาให้พ่อแม่และลูก และอยากทำอะไรที่คุณมีคุณค่าและมั่นคงกว่าเดิม ผมอยากชวนคุณคุยกันครับ แค่ทักมาคุยกันก่อน ผมจะอธิบายทุกอย่างให้ฟัง ธุรกิจเล็กอาจเลี้ยงครอบครัวได้ แต่ไม่ใช่ทุกครั้งที่เลี้ยงฝันให้สำเร็จนะครับ เพิ่มอาชีพที่มั่นคงไว้ในชีวิต เพื่อให้ฝันของคุณไม่สะดุด เพราะชีวิตเราไม่มีร่างสำรองนะครับ ขอบคุณที่ฟังมาถึงตอนนี้ ขอให้คุณมีชีวิตที่ไม่ต้องเหนื่อยตลอดไปเพื่อแลกเงิน แต่เป็นชีวิตที่มีทางเลือก มีเวลามากขึ้น และมีคุณค่ามากขึ้นในทุกๆวัน แล้วพบกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ